สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้า ที่ซื้อจาก Shopee แล้วก็เป็นสินค้ามือสอง ราคาอยู่ที่ 20,000 บาท โดยที่ สินค้าชิ้นนี้ ยังไม่มีคนซื้อ ยังไม่มีคะแนน นะเกี่ยวกับสินค้านะครับผม เรามาดูกันว่า มันจะเป็นยังไง ราคา 20,000 บาทเนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมหาอะไรเปิดก่อนนะครับผม เขาแพ็คค่อนข้างจะแน่นหนามาก ที่ โอเค ครับได้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง ข้างในพอเปิดไปก็จะเห็น ของที่เขาใส่ไว้เพื่อเป็นการกันกระแทกนะ ก็จะมีขวดน้ำเปล่านะครับผม เป็นการใช้ ของ อะไรล่ะหรือว่ารีไซเคิลเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์โอเคผมก็ไม่ว่าอะไร ก็ถือว่า มันก็เกิดประโยชน์ดีเนาะ มีถุงมี ซองกันกระแทกมีฟองน้ำที่วางไว้ข้างบนน่าจะเป็นการป้องกันไม่ให้มัน ให้สินค้าข้างในมันกระแทกมาข้างบนเนาะ เขาก็แถมกระเป๋า มาอันหนึ่งครับแต่เป็นกระเป๋า ของ Lenovo นะครับเป็นกระเป๋าสะพาย โน้ตบุ๊กของ Lenovo สภาพใหม่ครับผม นี่ก็ สินค้าเราก็จะอยู่ตรงกลาง นะแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น ขวดน้ำเปล่าอีกชั้นหนึ่ง การสินค้ากระแทกไปมา นี่ไง ที่ผมซื้อคือ โน้ตบุ๊ก ของยี่ห้อ Dell นะครับเป็น Dell Vostro สเปคที่เขาโพสต์ขายก็คือ อยู่ที่ เป็น สเปค Core i7 นะครับ Gen 8 แล้วก็ RAM 16 GB เรามาดูกันว่าสภาพภายนอกเป็นไง เดี๋ยวผมขอแกะก่อนแป๊บนึง จริงที่สั่งซื้อเนี่ยเพราะว่า ใน Shopee เราสามารถ คืน สินค้าและได้รับเงินคืนถ้าเราไม่พอใจสินค้านะก็เลยว่าไม่ได้เครียดเท่าไหร่ว่า ของที่ไม่มี feedback หรือไม่มีรีวิวมาก่อนนะ ว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็อยากซื้อดูว่าอยากซื้อให้เพื่อนๆดูว่า เราสมควรซื้อหรือเปล่า ผมขอแกะก่อนเขาค่อนข้างจะ ปิดแน่นนะครับ แกะค่อยๆแกะค่อยๆแกะไป อันที่จริงแล้วถ้าจะซื้อสินค้าควรจะเลือกดูของที่มีรีวิวนะครับหรือว่ามีคะแนน สักหน่อยจะเป็นการดีเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมาลองแบบนี้ ผมแกะได้แล้ว มันเป็น ภายนอกมันเป็นโลหะเนาะเป็น โลหะไม่ใช่เป็นพลาสติกค่อนข้างจะสวยหรูนะครับ เดี๋ยวจะขอตรวจดูสภาพภายนอกแล้วก็ภายในนิดนึงก่อนนะครับ พอเปิดเข้าไปก็ตามคีย์บอร์ดตามหน้าจอก็มีฝุ่น เล็กน้อย เอากระดาษใส่มาตรงคีย์บอร์ดนะครับเพื่อกันอะไรสักอย่าง โอเคตรง แป้น ใกล้ๆแป้น เป็นพิมพ์เนาะมันก็จะมี สติกเกอร์ติดอยู่เป็น Intel Core i7 แล้วก็ Gen 8 นะครับรุ่นที่ 8 แล้วก็เป็น Radeon Graphics นะครับ สภาพภายนอกก็ยังดูสวยมาก แล้วก็ มีรอย ขนแมว ข้างล่างนิดนึงนะครับแล้วก็ ด้านขอบๆก็อาจจะมีรอยขูดบ้างเล็กน้อยนะครับตามสภาพการใช้งาน แต่สภาพภายนอกโดยรวมและยังถือว่ายังใหม่แล้วก็สวยมากเลย เดี๋ยวตรวจดูว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะ ซึ่งผมก็ ผมล้วงเข้าไป เขาเตรียมอะไรไว้ในกระเป๋าหรือเปล่าไม่นะครับ ก็คือว่าเขาแถมกระเป๋าของ Lenovo มาให้นะ ถึงแม้ว่าเราจะซื้อของ Dell นะ เพราะมันเป็นของมือสองนะครับเนี่ย สภาพดีมากเลย ในนี้ก็จะมีแถมอะไรมาให้บ้าง มันเป็นเมาส์นะครับผม เป็นเมาส์ Wi-Fi นะ ไร้สาย แล้วก็ที่ชาร์จของ Dell นะครับผม ที่ชาร์จใหม่มากครับผม เหมือนยังไม่ได้แกะ เหมือนซื้อมาใหม่เลยล่ะ ไหน จะลองวางให้ดูนะ เดี๋ยวจะลองเครื่องก่อนว่าเป็นยังไง มาครับผมจะลองเครื่องให้ดูนะครับ นี่เป็นตัวที่ผมซื้อนะ ตรงสเปคที่เขาให้หรือเปล่า เราต้องมาเปิดดูเพื่อมาเช็คดูสเปคในเครื่องนะครับ ว่าเป็นยังไง เสียเงินไป 20,000 เราต้องมาเช็คดีๆครับผมว่า เพราะว่าสเปคมันจะตรงกันหรือเปล่า รอแป๊บนึงนะครับ ขอเปิดก่อน เขา ลง Windows ใหม่ให้เป็น Windows 10 นะครับ แล้วก็ Active ทุกอย่างให้หมดแล้ว ขอเช็คแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะเปิดหน้าจอให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายหน้าจอให้ดูด้วยว่าเป็นยังไง มาดูหน้าจอกันนะครับ นี่เป็นตรงแป้นมันนะ จะเป็นอย่างนี้อาจจะมีฝุ่นเล็กๆน้อยๆครับ เป็น Windows ที่เขาใส่ให้ใหม่ พร้อมใช้งาน จะเช็คดูนะว่า มันตรงหรือเปล่า Windows 10 นะครับ ผม Active เรียบร้อย แล้วก็ มันเป็น โอเค มันเป็นของ Core i7 นะครับ Gen 8 แล้วก็ RAM 16 GB นะครับ ตรงตามที่ดูมา ทีนี้ ถ้า ให้ผมตัดสินใจนะ ผมก็คิดว่าตัวที่ผมซื้อได้เนี่ยก็ถือว่า สภาพดีแล้วก็คุณภาพดีนะครับ ก็เหมาะสมกับราคาเพราะมือหนึ่งอาจจะประมาณ 30,000 กลางๆ 34,000 35,000 อะไรแบบนี้หรืออาจจะสูงกว่านั้นนะครับ กับสเปคของมันเองเนี่ย แล้วราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 19,000 กว่าบาทนะครับ รวมค่าส่งก็เกือบๆ 20,000 สำหรับผมก็พอใจ แต่ก็ ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนซื้อ โดยที่ไม่ได้ดูรีวิว หรือว่าไม่ได้ดูคะแนนของสินค้านั้นๆนะครับผม คือการจะซื้อราคาประมาณเนี้ย หรือราคาประมาณไหนก็ตามก็ควรจะดูรีวิว แล้วก็จะดูคะแนนของสินค้า แล้วก็คะแนนของร้านค้าด้วย ซึ่งสำหรับผมดูคะแนนของร้านค้า ที่ขายสินค้าชิ้นนี้แล้วเขาก็ตอบดี แล้วก็ คะแนนเขาดีนะ ถึงแม้ว่ารีวิวสินค้าจะไม่มีสำหรับชิ้นนี้ แล้วก็อีกอย่างซื้อจาก Shopee เราสามารถได้เงินคืนนะครับ ถ้าหากว่าสินค้านั้นไม่ตรงตามที่เขาระบุ หรือว่าสินค้านั้นเราไม่พอใจเนาะ นี่ก็ ขอจบการรีวิวการซื้อสินค้า เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็ขอบคุณที่รับชม แล้วก็ กรุณาติดตามด้วยนะครับผม Love Nature Channel ครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้า